You ready for this? Let's go. See 언제든지 내 모습 매직 단 한 번에 내게 잡아 절대 기죽지 않지. 펴펴 네가 뭘 알아. 근데 수없어 원해도 원하는 게 얼굴에 보여. I'm trouble and you want it. I'm so cold. When I move that way you gon' be so
เนมิ การอดบ้านกรุงเทพมหานคร
ปีวราสิริพุ่มเปี่ยม กำแพงเพชร
สลันทรบุญมาลาขอนแก่น
พีพีพรทิพานันตาฉะเชิงเทรา
แนทสิรินภาชลบุรี
ธัญลักษณ์เลิศไตรรัตน์เชียงราย
อนามิกา ราศีนครปฐม สอนสมรอมรชัยมงคล น่าน พรนัชชา อุปถัมภ์ชาติ ปทุมธานี
บลูณัฐฐา ท้าศรีชัย พระนครศรีอยุธยา
ยลวีใสสุภี พัทลุง
การสุดาคำมาเพชรบูรณ์
절대 멈추지 못해. 내가 끝내주는 bad girl, yeah.
นภาตันทวนิชภูเก็ต
ชัชชาภา เทพคุณานนท์สกลนคร
내게 원한 내 확신해.
ยานิสาพลอยงาม อุดีธานนท์อุดรธานี
กิติยาปารวี อุบลราชธานี
Stars. Only winning, winning now. Ain't nobody bringing us down, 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 down. You ready for this? Let's go. See 언제든지 내 모습 매직 단 한 번에 내가 잡아 절대 기죽지 않지. 평평 네가 뭘 알아. 근데 수 없어 원해도 원하는 게 얼굴에 보여. I'm trouble and you wanting it. I'm so cold. When I move that way you gon' be so blown. I'm the realest in the game. Set on my fire with the blaze. You're about to hear my name ringing in your head like whoa. So keep your eyes on me now. 무엇을 보든 좋아할 거야. So tough, I'm here to show you out. Can you feel the rush now? Ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not bringing us down. We go up, till we get it, get it. We go hard. We so in it, in it. We pop stars. Only winning, winning now. Ain't nobody bringing us down, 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 down. Oh, 난 멈추지 않아. Oh, oh, we go hard. Oh, oh, we pop stars, stars. Ain't nobody bringing us, ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not bringing us down. We go hard, till we get it, get it. We go hard. We so in it, in it. We pop stars. Only winning, winning now. Ain't nobody bringing us down, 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 down. You know who it is. Coming round again. You want a dose of this right now? It's KDA. I'm a goddess with a blaze. 소리쳐봐 내 이름 잊지 못하게. Loud, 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 loud. I could take it to the top. 절대 멈추지 못해. 내가 끝내주는 bad girl, girl, girl. And when I start to talk that, well, you know how to react. I'm a picture perfect face with that wild in my veins. You can hear it in my girl, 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 girl. So keep your eyes on me now. 무엇을 보든 좋아할 거야. 닿을 수 없는 level. 나와 되길 원한 늘 확신해. We got it all in our hands now.
สวัสดีครับ
So can you handle what we're
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การประกวด Miss Perfect Thailand 2020 นะครับ #SomeoneLikeYou The Final Show นะฮะ ผมก็ปี้จิรัฐวัฒน์สิริบุตรครับ
ค่ะ และหมวยโพกัญชยากุลสังกรกุมนะคะ จะรับหน้าที่พิธีกรของคุณในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ 16 สาวงามทางด้านหลังเราสองคนด้วยนะครับ เธอสวมใส่เสื้อผ้าจากแบรนด์นภาโครสนะฮะ เสียงปรบมือให้กับพวกเธอทั้งหมดด้วยครับ ว้าววันนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะพี่หมวยครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวดใช
ตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวดนะครับนะฮะเราสองคนจะทำหน้าที่ค้นหา
่
1 ตำนานนะฮะ Miss Perfect Thailand 2020 ในค่ำคืนนี้กันนะครับแน่นอนว่าพวกเธอนี่มีการแข่งขันกันมาครับพี่หมวยเพราะว่าเรากำลังจะนำเข้าสู่การประกาศผลรางวัลแรกกันเลยครับ
ค่ะ เริ่มอย่างนี้เลยเหรอคะ
เริ่มเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับพี่หมวยทุกท่านครับว่าในปีนี้รูปแบบของการประกวดมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตามวิถีใหม่โดยผู้เข้าประกวดทุกท่านเลือกเป็นตัวแทนในการนำเสนอจังหวัดต่างๆครับพี่หมวยอย่างที่เราได้เห็นทุกคนได้แนะนำตัวกันไปถูกไหมฮะ
ค่ะ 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 อืม
รูปแบบในรูปแบบออนไลน์นะครับตลอดระยะเวลากว่า 1 เดือนที่ผ่านมาโดยผู้เข้าประกวดแต่ละท่านทั้ง 16 ท่านด้านหลังของเรานะครับจะต้องทำคลิปวิดีโอในการ present จังหวัดที่เลือก เพื่อมาเป็นตัวแทนด้วย
แสดงว่าไม่ง่ายเลยนะคะ
นี่ ครับ ถูกต้องนะฮะพร้อมกับที่สำคัญคือชุด
ค่ะ
ที่เป็นอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนะครับและเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้มีการประกวดในรอบชุดประจำชุดอัตลักษณ์นะฮะประจำจังหวัดในรอบ preliminary ไปด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อจะชิง Best Costume ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับเราขยับ สักนิดนึงดีกว่าไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทางด้านข้างสักนิดนึงนะครับเพื่อว่าให้ทุกท่านได้เห็นผู้เข้าประกวดกันเต็มๆนะฮะทั้ง 16 คนนะครับและรางวัลชุดอัตลักษณ์ประจำจังหวัดยอดเยี่ยมนะครับหรือว่า Best Costume นะครับผู้ที่เข้ารอบ 5 จังหวัดได้แก่ อุบลราชธานีครับ
และพัทลุงค่ะ
ผู้ที่เข้ารอบ 5 ชุดสุดท้ายสกลนครครับ
จังหวัดที่ 4 คือจังหวัดนครปฐมค่ะ
และสุดท้าย ยินดีกับภูเก็ตครับ
ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 จังหวัดด้วยนะคะ
และผู้ที่ได้รับรางวัล Best Costume ได้แก่จังหวัด
จังหวัดอะไรคะ
พัทลุงครับ
ขอแสดงความยินดีกับจังหวัดพัทลุงด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ เป็นไงบ้างฮะชุดเมื่อวันที่ผ่านมาครับพี่หมวย
เมื่อวานนี้นะคะเป็น preliminary นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าปีนี้นะคะ
ครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นปีปิดตำนาน
ฮะ
เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยมีเอกลักษณ์มีสไตล์เป็นของตัวเอง
ครับ ครับ
มากๆ
ถูกต้องนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลแรกกันไปด้วยนะครับและแน่นอนว่า